ค่ะ เป็นเรื่องของการหายใจเนาะ มีสามท่า ท่าแรกวางมือตรงท้องแบบนี้จ้ะ ตรงลิ้นปี่นะคะ ตรงนี้นะ จากนั้นสูดหายใจเข้าทางจมูกท้องจะป่องขึ้นค่ะ หายใจออกท้องแฟบลงค่ะ เป่าปากด้วยถูกต้อง หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกเป่าปากยาวๆ เน้นตรงท้องนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกยาวๆ ทำห้าถึงสิบครั้งพอ ท่านี้นะคะ เราไปท่าที่สองเลย เป็นชายโครงด้านล่าง คนไข้จับแถวนี้ค่ะ ของตัวเอง โอเค ใช่ วิธีการก็คือหายใจเข้าชายโครงจะกางออกนะ หายใจออกชายโครงจะลู่ลงค่ะ ลองดูค่ะ เก่งค่ะ ไปต่อ หายใจเข้าซี่โครงบาน หายใจออกซี่โครงลู่ลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ท่านี้ทำห้าถึงสิบครั้งเหมือนกันนะ โอเค ท่าที่สามนะคะ เกี่ยวกับการหายใจยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ยกขึ้นหายใจเข้า เอาแขนลงหายใจออกค่ะ ยกขึ้นหายใจเข้า เอาแขนลงหายใจออกนะคะ ควบคุมการหายใจเนาะ ท่านี้ทำสิบครั้งต่อเซตนะคะ วันหนึ่งทำได้สามเซตเลย เวลาไหนก็ได้ที่สะดวก ถ้าปอดแข็งแรง ปอดทำงานได้ดี เราจะทำกิจกรรมอื่นๆได้โดยที่ไม่เหนื่อยจนเกินไป